ใช้ชีวิตตัวเอง
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคน สบายดียามแลงพี่น้อง มาแต่เช้ายังบ่ได้เมือบ่
บ่แล้ว
เออ ค่ำพู้นบ่ สบายดีพี่น้องแน่
สวัสดี
เออ
ไผอันไผอยู่นะ
อีลอย พี่น้องเอ้ย ตื่นมาเมื่อน่ะเมื่อย ตื่นมาแล้วจับโทรศัพท์ บัดเห็นอันเมสเซนเจอร์ป้าเมาค้างไว้แต่เมื่อคืนนี่ สาว Peng สากแบตไว้เนาะ แล้วบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ ตื่นมามาจับเพราะว่า Peng ว่าซะ นางขวัญเสียชีวิตว่าซะ ถืกรถชน ถืกรถตำว่าซะ อุ้ย ละเมื่อยพี่น้องเอ้ย แต่เช้าพู้น แต่สาว Peng ก็บ่ได้ไปใกล้ดอก นี่หากะสิย่างไปนี่ เคยเฒ่าพู้น เคยเฒ่าย่างไวๆ นะ สิไปเฮือนดีนั่นแหละ สิไปซอยเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ซอก ก็เคยซอกอยู่ สาว Peng ก็เคยซอกอยู่ แต่ว่ามันหลายปีแล้วเนาะ เคยซอกอยู่ตะกี้กะ แต่ว่ามันหลายปี 10 ปีแหละ เคย อ้ายสาว Peng ก็ถืกรถชนนั่นนี่แหละ ฮู้ข่าว ฮู้ข่าว แล้วก็ซอกแบบนี้แหละ อันนี้ก็ซอกพี่น้อง เมื่อยใจ ซอกแบบว่าเมื่อยเลยพี่น้อง เมื่อยใจหั้นนะ ได้ยินข่าว บ่คาดคิดเนาะ บ่คิดบ่ฝัน <coughs> เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยพู้นแหละ คือจังว่าอยู่ภาคใต้พู้น อยู่ทางใต้พู้นแหละพี่น้อง ใต้ของประเทศไทยพู้น ทางจังหวัดชุมพร ทางอิหยังพู้นแหละ แต่ว่าเฮายังบ่ได้ไปเฮือนงานดอก มาแวะหาป้าเมาก่อน เป็นลูกป้าโทนะพี่น้อง ลูกสาวหล่าเรา แม่นางอ้อย แม่เฒ่าอันนะ เฒ่าอาม นึกว่าจะไม่เจอ ยังคุยกับใครอ่ะ
เฮ้ยโตกับเขามาแต่แม่เฮ้ยเขาแม่บุ๋มสวรรค์เขามาแล้วได้
แม่บุ้มออกเมื่อแล้ว
โตหากับหูจักโตกับเขามาอันโอปุ่นนั่นเอื้อยนะแม่พอเห็นหน้าเอื้อยนะน้องก็มีแห้ง มาให้กำลังใจเล่าขอโทษ เราสอกอีกได้วังแรงนี่เองพันอันสอมงาใหม่อยู่นี่ งาลำไยอยู่นี่เสียงเขาห้องน้ำเซลเซล
แล้วขีดลาย
พอดีนะพอดีอันน้องชายลงมาเท่าเติมน่ะลงมา ก็สิแม่นไห้ใส่น้องแล้วซอก
อืม
เขาเอิ้นแม่โทแม่โทครับที่ แล้วตอนเอื้ออันน้องสาวลงมาน่ะเสียงไห้อันน่ะบ่ได้ซอก
อืม
หลายหยกแล้วนี่น้องมาอันน้องชายน้องสาวมานี่ก็ไห้ เดี๋ยวยังค่าอันห้านกุกใหม่ลงมาหากระสอบแล้วเอื้อยก็
อืม
นั่งหากระเหือหมดนี่สิไปเฮือนประโทบัดนี้ โอเคเฮ้ยโอเคโทรหาเวลาเขามาเนี่ย
เฮาก็เด้เคยเฒ่าไปแล้วเขากำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินย่อแขกย่อคนย่อพี่ย่อน้องตอนแลง
สบายดีสบายดี สบายดีแบบสาวๆพี่น้องเอ้ย
เฮาแหละสอกจนบ่มีอันเห็นเขาอันโพสต์ลงเนาะ บ้านเฮานี่แหละโพสต์ลงจนอยากผู้คนตามเพจ
โอ้ย
จนบ่ได้กดไลค์จนบ่ได้แสดงความ
บ่ได้เบิ่งฮอตเพจมื้อนี่นะ
เสียจมเสียใจบ่แท้น่ะสอกตัวเองสอกพี่น้อง
บ่ได้เบิ่งฮอตเพจแหละอัน บ่ได้เบิ่งฮอตเพจ
เว้าบ่ออกหั้นนะ
อ้ายว่าอ้ายเจ้าฮู้จักอยู่บ่หากะเสร็จหาอ้ายของใดนี่ฮู้เขาลงเพจแล้วว่ะ
อืม
บาดนี้รถเมื่อยสวอยอยู่ เมื่อยสวอยอยู่ตอนไปหาเราน่ะเก่งเว้าจุดๆๆๆบ่มีห้องมีไห้ไผไห้ก็บ่ไห้
อืม
ไปขันไปอันไปดึงเอาผมเราจน เราสลบ ปะโทนะตั้งแต่ได้หยกเมื่อคืนนี่นะ
อืม
ดึงผมเอื้อยเอื้อย เจ้าเข้มแข็งได้เอื้อยร้านสิอยู่กับไผน้องอ้อยน้องอามสิอยู่กับไผน้องเอ็มนำร้านสามคนสลอยสลอยอยู่
ไผส่งข่าวมาให้เราค่ะว่า
ดองนั่นแหละไอ้อันเท่าเพิ่นกับเมียขึ้นมาก็อีนางหน่อย
บ่แล้วหาอันตอนอันเกิดอุบัติเหตุอันบ่ติดต่อหาไผคือจังว่า
หมู่
เออ
หมู่ของอันผัวสาวขวัญน่ะ
อืมอืม
หน่วยกู้ภัยประสานงาน
อืม
เขาเจ้าติดต่อ ว่านี่เพิ่น
แปลว่าอ้ายอัน มุ่นน่ะเรายังมีสติอยู่บ่จักสะตอนน่ะเนาะตอนสิเว้าหันเว้านี่นะจังว่าเข้าห้อง ICU นำหลังบ่
จักหักว่าจำได้อยู่บ่ได้เป็นหยัง
อืม
หักบาดเจ็บหักบ่ได้อันเบิดสติ
เออนั่นแหละนะ
บาดเจ็บหักบ่เบิดสติ นี่เว้าได้นี่โทรมาเจ้าหั่นน่ะจนน้ำตาออก
อืม
บ่ได้ให้เมื่อคืนไปน้ำตาออกกันมื้อเช้านี่น้องสาวอัน น้องสาวบ่ม่นนั่นผัวสาวขวัญน่ะ
อืม
แลน อันบอกว่าโอ้ยเสียใจเด้บ่เห็นหน้าเมียว่าซั่น
อืม
อันเบิ่งแม่เฒ่าแน่เด้อว่าซั่นสั่งให้เบิ่งปะโทษ เจ้าปู้ยังว่าจะมีสาดว่าบ่เคยพัดเอากันนำบ่ได้เคยอันเว้าผิดใจกันจักเทื่อว่าซั่น จังว่าเสียใจของฮาก็เอาเนาะ
อืม
สาวควันก็เป็นแม่ห้างลูกซองเฮ้ย
นางควันเราเลิกกับผัวเราปีแล้วนี่เนาะ
เลิกกับผัวพี่แล้วนี่แหละหากันเอาผัวนี่
หาก็ได้ผู้ใหม่ ผู้ใหม่หาก็เอาวังเดือน6นี่
เอา นะเอาได้3 เดือนก็สั่งให้คนมาแอบเพื่อนโบเพื่อนปุบปับปุบปับสั่งให้อ้ายนะมาเฮ็ด
อืม อืม
แม่จนแบบงงเอาเขาเปิดมาหยังเขาเอาหินเอาทรายมาหยังเราอ่ะ
อืม
ลูกเคยหาแล้วมาเฮ็ดให้ บ่อยากให้แม่ขึ้นเทิงเฮือนเฒ่าแล้วอะแล้วก็มาเฮ็ด เจ้าก็ดีใจนำเล่าบ่แล้วพอมาเป็นนั่นนี่รถเสาบัด
อืม เสาเนาะ <coughs> เฮาก็เคยเจออยู่ดอกมันหักมันเจอมันก็10 ปีแล้วเนาะมันก็
เออเฮา
เริ่มจางแล้วเนาะ
น่ะมันทำใจได้แล้วมาเพาะนั่น
อืม มันเริ่มจางเลยก็คือ
เว้ากระตุ้นเราเมื่อคืนนี่เว้าแห้งแน่ได้เอื่อยค่ะคันบ่แห้งเรามีแต่ตายไปตายไป
อืม
แบบ ไปเลยว้ายว่ะ ดึงผมเอ้ยเจ้าสิตายบ่ได้เด้จะต้องเข้มแข็งเด้ ห่วย จ้อยอยากตายน้ำเจ้าเด้ควันเอ้ยอยากตายน้ำลูกเด้เว้าน้อยหนึ่ง
อืม
เจ้าสิได้ตายอยู่ดอกบ่ทันฮอดมื้อเจ้า เว้านั่นนี่อยากให้เราสยกขึ้นมานะ
อืม
เจ้าป้าโทษ เอื้อยจนตบบาทหนึ่งเมื่อคืนนี่ตบอันนี้เราน่ะ
เฮาก็ยังบ่ได้ไปนะเฮาก็แบบมันสอกแล้วจนบ่อยากไปเห็นสภาพหั้นนะ
เอื้อยสิเล่าสู่ฟังเอื้อยบ่ฮู้ว่าเอื้อยสอกหรือบ่สอกเอื้อยน่ะ ซื่อๆอยู่
อืม
เอื้อยโทอันปานวนเฮา
มาเฮือนปะโทเลยพี่น้อง คนก็ ทยอยเมื่อทยอยมา ครบงั้นถาพี่น้องเอ้ย ได้ยิน อ้ายเว้าว่า บางทีก็สิได้เอาศพมาเผาอยู่บ้านพี่น้อง บางทีก็สิได้เอากระดูกมาก็พังเบิ่ง ยังปรึกษากันพี่น้องเอ้ย คันราคา เอาศพมากับเอากระดูกมา พอๆปานกันกับบางเทื่อก็สิได้เอาศพมาว่าซะ บางเทื่อก็เอาศพมาถือกว่าก็มีเนาะพี่น้องก็แล้วแต่ยัง ค้นคว้าว่าซั่นซะค้นคว้าทั้งพี่น้องทั้งฝั่งไทยพู้นแหละผู้ ไปเดินเรื่องอยู่พู้นล่ะเนาะ อยู่ไทยพู้นแหละจังหวัดชุมพรพี่น้อง อยู่ทางจังหวัดชุมพรพู้นแหละ พี่น้องก็ ไปก็3-4คนนี่แหละ เพราะว่าพี่น้องทำการทำงานอยู่ ไทยพู้นก็หลายเนาะ
นี่ก็เฮ็ดแล้วก็แบ่งกับเขาตู้ไว้ นะบ่ปิ่งอยู่เขาตุ้นอยู่บ่เป็นหยังดอกมีอยู่ข้างนอกเบิด
อืม นี่ลูกสาวผู้เสียชีวิต
มาแต่เฮิงเลย เอาร้านไปโรงหมอ ได้เป็นหยัง จะแนวบ่
โอ้ตัวก็มานั่งโคกหมกอยู่บัดนี้เฮ้ย
เป็นแนวมัน
นั่งเบิ่งกันแล้วเนาะเบิ่งกำลังใจกันล่ะ
มาให้กำลังใจ เลยเนาะได้ยินข่าวมาให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจแม่ใหญ่โท
เหล้ายังเนาะบัดนี้
มาเป็นขุมเป็นเหงาเลย ไปเวียก
นี่แหละพี่น้องสภาพ
เอาตัวนี้แหละตัวเฮา
พี่น้องก็มาคบมางานซอยกันอบอุ่นกัน ให้กำลังใจกัน
เออว่า22,000วันนี้อันเขาว่าอันไปหาเอาแต่ปาก
เอา
หมกแต่ด่านอันนี้นะ
ทั้งอันอ้ายเว้านะว่า
โอเคกันซ้ำ
เอาศพมาสิถือกว่าทำพิธี
ปกติ
จัดงาน เผาอยู่พุ่นมันสิคิดหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ทำพิธีอยู่พุ่นน่ะน่าสิใช้เงินกว่าอยู่ทางพี่ น่าสิใช้เงินกว่าเอาศพมาเนาะ
เสนักเข้าตะกี้นะอาจจะเป็น
เนาะตามไอ้เติมมาตามอ้ายเว้าน่ะเนาะ เอาศพมาสิถือกว่าจัดพิธีอยู่พุ่นว่าซะ
บ่ซั้นก็ส่ำกันแต่ว่ามันก็
บ่มันสิพอซูซีกันแต่ว่า
ซั่นก็ทำกัน
มันสิได้อันบ่ได้ไปจัดอยู่พุ่นได้อยู่พี่มันมาจัดผัดมีพี่มีน้อง
อืมอืม อืม
อันนะ คันว่ามันพอซ้ำกันหรือว่าลื่นกันหน่อยหนึ่งนี่ก็เอามา
อืม
ตัวนี้ Peng กว่ากับตัวนั้นก็ยังเอานะเพราะว่า
คันมันลื่นหน่อยหนึ่งนะ
น้อยหนึ่ง
อืม
ของรถอัน กู้ภัยเพิ่นนำส่งเนาะสมมุติว่านะกู้ภัยทางไทยน่ะ
แม่น
ให้เขาสิส่ง
เพิ่นมาส่งฮอดด่าน แล้วก็กู้ภัยทางลาวไปเอาบัดนี้นะ
อ่า
แบบสั้นนะประสานกันนะสะไอเติมเว้า
ระหว่างโรงปอติ๊กตึงกับโรงพยาบาลลาว
อ่า
มันต้องมาแบบสั้นได้
อืม
อืม
โรงพยาบาลลาวต้องมาส่งทาง
อืมอืม
ผู้ใดเป็นผู้โทรมาหาน่ะปะ ใครเป็นผู้โทรมาหาเจ้า
นะ
3 ล้านปลาย4 ล้าน
ทำหลังทีละ ประมาณ
สิขอปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง รอเบิ่งรอชมรอติดตาม เดี๋ยวสิรายงานข่าวเป็นระยะระยะ กำลังปรึกษา เรื่องนำศพหรือสินำกระดูกเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี